สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็อยู่บนรถ BRT นะครับ ด้านขวามือก็เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดถนนรัชดาราชพฤกษ์ปากทางอุโมงค์ด้านศูนย์การค้าเดอะมอลล์นะครับ งานก่อสร้างก็จะมีฝั่งบริเวณหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์แล้วก็ฝั่งเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ยังไงคลิปนี้นะครับก็จะพาดูในส่วนหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์แล้วก็จะค่อยๆเดินไปในส่วนตรงแถวงานก่อสร้างบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ตรงนี้ก็มีชื่อว่าตลาดเดินเล่นนะครับอยู่ตรงข้ามกับศูนย์การค้าเดอะมอลล์เลย ช่วงที่มีสถานการณ์โควิดหนักๆเนี่ยก็เงียบเลยนะครับเงียบมากๆเลย มีสถานการณ์โควิดนะครับเปิดได้ไม่นานเชื้อไข้หวัดก็ระบาดเข้ามาเลยมาช่วงนี้นะครับดูดีขึ้นเลยมีของเข้ามาขายเยอะขึ้นมีผู้คนเข้ามาเดินนะครับมานั่งกินนั่งทานแล้วก็ซื้อของ ตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ ฝั่งด้านหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์ ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ก็อยู่ซ้ายมือของผม รถด้านขวานะครับก็วิ่งมาจากแยกมเหสวรรค์ มุ่งหน้าเข้าแยกรัชดาราชพฤกษ์ การจราจรนะครับ ก็จะเหลือ ฝั่งละ2ช่องจราจรนะครับ ช่วงแรกๆก็จะติดเยอะหน่อยนะครับมาหลังๆเนี่ยผู้คนที่เดินทางเริ่มจะ หลบหลีกนะครับโดยใช้เส้นทางอื่นการจราจรนะครับตรงบริเวณรัชดาราชพฤกษ์เนี่ยก็ยังที่พอจะขยับกันไปได้นะครับ ไม่ถึงกับแสนสาหัสมาก โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดบริเวณถนนรัชดาถนนราชพฤกษ์ เขาก่อสร้างเป็นอุโมงค์ทางลอดในแนวของถนนรัชดาภิเษกนะครับ บริเวณหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์ลอดใต้แยกรัชดาราชพฤกษ์ไปจนถึงเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ โดยปากอุโมงค์ด้านเหนือฝั่งเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่นะครับจะเหลือช่องจราจรข้างปากอุโมงค์ฝั่งละ3ช่องจราจร และในปากอุโมงค์ ฝั่งหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์นะครับก็จะเหลือช่องจราจรข้างปากอุโมงค์2ช่องจราจร โดยรถ BRT นะครับ ที่จะมาเลี้ยวบริเวณทางแยก ที่จะเข้าไปจอดที่ สถานีราชพฤกษ์นะครับก็ยังคงเลี้ยวได้เหมือนเดิม โครงการก่อสร้างทางลอดถนนรัชดาราชพฤกษ์ประกอบไปด้วยการก่อสร้างทางลอดรถยนต์ขนาด 4 ช่องจราจร 2 ทิศทาง ความกว้างทางลอดอยู่ที่ 16.40 เมตร ความยาวทางลอดนะครับ 1.025 เมตร ช่วงที่มีหลังคาทางลอดนะครับจะมีความยาวประมาณ 500 เมตร พร้อมระบบไฟฟ้าส่องสว่างระบบระบายน้ำระบบผิวจราจรสังเคราะห์ระบบดับเพลิง แล้วก็ปรับปรุงขยายผิวจราจรส่วนต่อเนื่อง รวมความยาวทั้งโครงการก็อยู่ที่ ประมาณ 1,500 เมตร ก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญอีกจุดหนึ่งบริเวณแยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับ มีรถ BRT เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS นะครับสถานีตลาดพลู แล้วก็มีรถเมล์นะครับวิ่งอยู่หลายสายรถรับจ้างมอเตอร์ไซค์วิน จึงทำให้บริเวณตรงนี้นะครับ ก็สังเกตได้ก็จะมีคอนโดมิเนียมนะครับตึกสูงสำนักงานให้เช่านะครับเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณทางแยกเลยเดี๋ยวผมจะขยับไปดูก่อสร้างในฝั่งเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ โครงการก่อสร้างทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 2561 โดยขยายอายุสัญญานะครับ ถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 เนื่องจากติดอุปสรรคแนวท่อประปาขนาด 800 แล้วก็ 1,000 มิลลิเมตร กีดขวางแนวก่อสร้างอุโมงค์ซึ่งปัจจุบันนะครับก็รื้อย้ายแล้วเสร็จไปหมดแล้ว ตอนนี้นะครับผลงานการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอด รัชดาราชพฤกษ์อยู่ที่ร้อยละ 64% ซึ่งในช่วงระหว่างงานก่อสร้างที่ผ่านมานะครับก็ต้องหยุดงานก่อสร้างเนื่องมาจากมีแรงงานติดเชื้อโควิด -19 อย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างขุดดินก่อสร้างพื้นอุโมงค์โดยจะเร่งรัดงานโครงสร้างอุโมงค์นะครับ ในส่วนต่อเนื่องให้แล้วเสร็จคาดว่าจะสามารถเปิดการจราจรภายในอุโมงค์ได้ภายในเดือนสิงหาคม 2565 ส่วนงานก่อสร้างปรับปรุงถนนคู่ขนาน การจราจรด้านข้างของอุโมงค์นะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะส่วนที่เหลือ ก็จะดำเนินการให้เสร็จนะครับภายในเดือนธันวาคม 2565 ค่าก่อสร้างโครงการก็อยู่ที่ 1,500 ล้านบาท สำนักการโยธานะครับก็ชี้แจงมา นำมาฝากกันนะครับกับโครงการอุโมงค์ทางลอดช่วงถนนรัชดาราชพฤกษ์ ปีนี้ได้เปิดใช้ นะครับคาดว่าเดือนสิงหาคม 2565 ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ